3 มิถุนามหามงคลวิมลศรี เฉลิมพระชนองค์ราชินีจักรีสยาม พระนางเจ้าสุทธิดาสง่างาม เคียงคู่ตามอารักขาพระภูวนัย งามประยศพระจริยวัตรจรัสเฟื่อง พระเกียรติเรื่องแซ่ซองผ่องไสว ทรงงานหนักเพื่อปวงประชาไทย ราชน้อมใจน้อมกายถวายพระพร อัญเชิญพรองค์ไตรรัตน์ร่มฉัตรแก้ว พระบารมีเพลิดแพรวอดิศร จตุรพิธมั่นสถิตนิรันดร พิสิทธิพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายนิคมจันทร์พุ่ม รองนายกเทศมนตรีนครสงขลาคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงานเทศบาล ลูกจ้างและประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา